เอาใครยังไม่รู้จัก A Choice ต้องฟังทางนี้ครับ ของดีที่ไม่ได้มาเล่น ๆ แต่มาเพื่อผู้ประกอบการมืออาชีพโดยแท้
ถ้าใครจำกันได้นะ GO WHOLESALE เนี่ยก็เกิดขึ้นมาในตลาดค้าส่งวัตถุดิบอาหารของไทยเนี่ยก็ด้วยความมุ่งหวังที่อยากจะเป็น the new choice for all หรือจุดหมายใหม่เพื่อผู้ประกอบการ ซึ่งเขามีทางเลือกให้ผู้ประกอบการมืออาชีพได้พบลายแทงลดต้นทุนในหลายทางเลยนะ
หนึ่งในนั้นก็คือสินค้า own brand ของ GO WHOLESALE ที่ชื่อว่า A Choice ที่ผู้ประกอบการเริ่มยอมรับในเรื่องถูกและดี แถมมีคุณภาพมาตรฐานเลยนะครับทำให้ลดต้นทุนได้ไม่น้อย A Choice ของเราเนี่ยมีสินค้ามากกว่า 700 รายการ เอามีครบของดีคุณภาพแน่นทั้งอาหารสด อาหารแช่แข็ง สินค้าอุปโภคบริโภค เราบรรดาเจ้าของร้านเนี่ยหันมาเลือกใช้กันเยอะเลยนะครับ
เห็นว่าต้องผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐานปลอดภัยระดับสากลเท่านั้นนะถึงจะออกมาได้ เขาจึงไม่ได้วัดกันเรื่องแค่ราคาเท่านั้น แต่ต้องเอาคุณภาพมาเป็นที่หนึ่งด้วย
ถึงว่าแหละครับพี่ร้านอาหารแถวบ้านผมเนี่ยมี A Choice เป็นวัตถุดิบคู่ครัวกันเลยนะเป็นคุณภาพและราคาเรียกว่าคุ้มและดีแอบมีใจให้แบรนด์ A Choice แล้วนะครับ
นี่แหละของถูกและดีของจริงจ้า ไม่จกตาใช้แล้วต้องติดใจชัวร์ A Choice เนี่ยไม่ใช่แค่ครบนะคะ แต่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพจ้า
อย่าแปลกใจไปเลยนะครับว่าตอนนี้ทำไมเห็นเชฟประจำร้านอาหาร ไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่หรือโรงแรมเบอร์ไหนเนี่ยก็เลือกหยิบ A Choice มาใช้กันแล้วครับ
ก็ยิ่งในเศรษฐกิจยุคนี้เนี่ยนะ บอกเลยว่า A Choice เนี่ยเอาอยู่หมด เพราะเรื่องจุดเด่นความคุ้มค่าคุ้มราคานี่แหละตอบโจทย์มันทุกอย่าง
ขนาดผู้ประกอบการมืออาชีพเนี่ยไว้ใจ A Choice แล้วเราล่ะ มีหรือจะไม่ลองไปหารายแทนของดียี่ห้อ A Choice ได้ที่ GO WHOLESALE มีทุกสาขาเลยนะครับ
ชอยที่มือโปรมั่นใจ